จัง
มันเรื่องจริง แตะมือเลยพี่โจ๊กมือแตะเลย
ที่ล้าง
พี่เอาช้อน
ทิชชู่มี
Yeah, boy. Once again, boy.
อร่อยอร่อยกรอบ
กิน
แก้มเลยกับแก้มเลย
อยู่ อะไรอยู่
โหพี่โจ๊กปทุม
ก็ใช่ไง
น้ำจะท่วมแถวบ้านเราไหมเนี่ย
น้ำขึ้น
ฝนตกหนักมากเลยนะวันเนี้ย
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจัดหนักเลยนะ
น้ำแม่น้ำขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
ขึ้นแล้วตอนสองทุ่มนะ
เนี่ย
เฮ้ยไม่แค่เลย น้ำมันขึ้นอ่ะ
โอ้
มันคือเจ้าพระยาใช่ไหม
เออ
อืม น้ำเหนือ
น้ำสองทุ่มครึ่ง
เหนือมา น้ำเหนือมาแล้วใช่ ลงมาจากเพชรบูรณ์ลงมาจากอะไรแม่งหมดแล้วอ่ะเชียงรายเชียงมาหมดแล้ว
บ้านเคียงน้ำนะ
เอาเหรอบ้านเชียงน้ำเหรอ
นี่ไง
โอ้ยเหี้ย
บ้านมึงจะโดนไหมเนี่ย
สีเติมเหล้าให้พี่โล่หน่อยดิ
ยังได้อยู่บ้านมึงจะโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
พี่โดน
โอ้ แต่บ้านหนูตอนก่อนออกมา
บ้านกูออกมานี่ออกไม่ได้
หน้าบ้านก็น้ำแบบระบายไม่ทันแบบน้ำแบบท่วม
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อะ
อยากกินอะไรอันนี้เหรอ
ขับออกมาเฮียโจ๊กต้องปิดแอร์
อันนี้ไม่ครับอร่อยนะอันนี้นี่นี่อร่อยอร่อย
ไม่เป็นไรค่ะหนูลอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
อร่อย
เห็นไหมพี่โล่เป็นสุภาพบุรุษพี่บอกแล้ว
แต่
เหี้ย พี่โล่เป็นสุภาพบุรุษแบบ อยากกลับบ้านไปส่งรอเรียกรถแท็กซี่อยากกินอะไร
ใช่
ไปทำให้หยิบให้ตลอด
ลูกพี่ ลูกพี่โลวันที่หนูเห็นนะที่เขาดูแลลูกสาวอ่ะเขาเขาน่ารักมากอ่ะเขาเป็นแบบ
นะ สุภาพบุรุษ คนนี้คือแบบ สุภาพบุรุษอะ
เป็น father เป็นแบบ daddy super daddy อ่ะ
ใช่ แต่ถึงเวลาจะเฮียเฮียสุดเลยนะ
<laughs>
ยายเขาหลุดโคไอ้ตีมึงไม่เติมเหล้าให้ลูกพี่กูหน่อย
ช่างมันเถอะ อะไรมันลืมไปแล้วไง
แป๊บนึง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 
แสงมึงเติมเหล้าให้มาหน่อยดิ
ไม่ต้องมากูกูไม่แดกหรอก
เติมมึงเติมเบียร์ให้โล่หน่อยดิเออ
เออ
เอามาแล้วมาแล้วทำไมเติมมันแค่นั้นน่ะ
โอ้ยดูดิ
โอ้ย
โอ้ยเบียร์
โอ้โหยิ่งพอขึ้น
วางเบาๆก็ได้
เสียดายของไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
พอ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 ช้าๆเหี้ย
เออถามตอน
ตาชาชาติดาตาชาติ
เต้นไม่เข้าจังหวะ
ดาดาเด
บอกเลยว่าเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้เรื่อง ร้องเพลงอะไรรู้ป่ะยืนขึ้นโต๊ะแค่นั้นแหละร้องเพลงแล้วแหกปาก
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ชน
กินเหล้าให้หายเหล้ากินเหล้า
มะเขือก่อน สวัสดีครับเอาละให้ดูให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เอ็ม ซี
เดี๋ยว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 
เออให้ดูบรรยากาศรอบๆรอบๆหน่อยเฮ้ยตีมึงหลับตาแล้วไอ้สัตว์
เออ ไม่ต้องส่งไม่ได้ส่งเสริมนะไม่ได้ส่งเสริม
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายกู ให้ทายว่าคนไหนคือน้องชายพี่ เอาอีกรอบไหมอ่ะชนก่อนชนก่อน
อย่าถ่ายแสงนะอย่าถ่ายสายแสงนะไม่ได้นะ
ชนก่อนชนก่อน อ่าดูแฟนพี่กูก่อนนะ สวัสดีครับคุณซินธานาการ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะครับสองร้อยแปดสิบสี่คนนะครับ
เยอะเยอะจังเลย
นี่นะครับ ดูซิมีการ์ดแฟร์ให้ยิงไหมไม่มี สวัสดีสามร้อยสิบห้าคนน้องซินนะโอเคน้องซินซินไหนวะ
สิ่งก็อยู่
เฮ้ย เตือนกูอีกแล้ว
อยู่ที่นี่ใช่
สัตว์หมา เตือนก็เตือนไป มึงจะแบนกูก็แบนไปเถอะ กูมีหลายช่อง ไม่บางทีมันรำคาญนะไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ถูกต้องถูกต้อง ยุกยิกยุกยิกไอ้สัตว์เย็ดแม่
เตือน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 เฮียอะไรนักหนาเตือนเฮียอะไรนักหนา
เออ โอเค
ประสาทแดก
โอเค
เหี้ย
เหล้ากูไม่ได้กินบุหรี่กูไม่ได้ดูด
ใช่ ไม่ได้ซื้อกับแม่งสัตว์
เอาเอาทิชชู่มาพันแก้วทำไมเนี่ยน้ำเปล่าวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันเห็น
อ๋อ
พี่แสงเขาชอบหลุดเดี๋ยวไปทำช่องพี่เพชรฟิว
โอ้ย
นี่
เหี้ย
ไม่ได้เอาช่องเอาช่องสำรองมามาไลฟ์
กูอีกแล้วเนี่ย
ด่าหนูเฮียเหรอหนูสาหวังดีนะ
แล้ว
เดี๋ยวจะโดนนะพี่แสงนะ
กูอะไม่ค่อยหลุด กูโชว์เต็มเต็ม
กูไม่หลุดกูตั้งใจ
ไม่หลุด
ให้ให้มันเห็นเลย
ไม่หลุดแค่ขาด เฮ้ยทำไมมันเปียกๆวะ
น้ำมันเอาใหม่
น้ำมันไง
เอาละ
เอาอีกป่ะ
ไม่เอาอะไรเฮียอ้วน
เออ จ้า เอ๊ะ
ไทก้าไปไหน ตายแล้วจะตีสองแล้วมาถามถึงไทก้า
ใครวะ
นั่งรอ
อันนี้แน่นอนเลย
เดี๋ยวมันโตมาโต
เราอยากจะกินผัก
โตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
ว่า
นี่มันอยู่ตรงผัก
วันที่มันโกรธ
อะไรนะ วันเกิดจัดเริ่มเริ่มสองทุ่ม
เขานอนกี่โมงอ่ะ
ยาว
ลูกมึงลูกลูกลูก
หมายถึงลูกผัวลูก
ลูกไม่เกี่ยว
ลูกไปนอนกับแม่
นะงานวันงานวันเกิดของเนท
เรายาว
แต่กูไม่อยู่กูจะได้แบบ
เริ่มสองทุ่ม
หาลูกไปแต่ถ้างั้น
ใช่วันนี้เจ
มันวันธรรมดาเพื่อนหนูก็ไปเรียนด้วย
อืม
ก็จะแบบมาถึง แต่งตัวมา
มีมีจัดบูธจัดบูธเหมือนเหมือนอะไรเฮียให้นัดเอาบูธมาลง มีบูธเอาหุงอาหารแล้ว ให้รับประทาน โบกี้สวัสดีครับโบกี้ ขึ้นเดือนอะไรไม่เข้าใจ อายุครบยี่สิบเอ็ดปีใกล้แล้วครับใกล้จะยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ชิงเต่า ชิงเต่าชิงเต่า
บอกคนสวยก่อนนะเดี๋ยวให้คนหล่อไปนั่งแดกเหล้าดีกว่า
เราอ่ะ
อืมกินเหล้าดีกว่า
ชิงเต่านี่หาตาม ร้านทั่วๆไปหาไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ในห้างก็
พี่เนฟสวยอ่ะโบกี้
ดีตรงที่ตื่นมาไม่เห็น
ค่ะ
ในร้าน สะดวกซื้อในห้างไม่มีไม่มี
เขาแค่พี่เขาอายุเท่าไหร่
พวกเราก็แดกเหล้ากันดุนะโอ้โหเติมให้เต็มหน่อยก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันเป็นเป็นที่อะไรประหยัดโซดาเลย
สติสัมปชัญญะไม่ค่อยมีแล้วไงตอนเนี้ยมองเต็มเป็น
เอ๊ะ สัตว์เดี๋ยวกู
มึงจะห่อไว้ทำไม
มองครึ่ง
เล็ก
ล่ะ
เป็นเต็มไง
คนในเล็กคนในมา
เออนั่นแหละห่อไว้ห่อไว้นั่นแหละเอ้า
เออจะได้รู้โอ้โหเหล้าแม่งใสอย่างกับน้ำสิง
ลงมาเถอะลงมาเถอะไอ้
กล้องนี้
ท้าทายกันละโป้
อ่า
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่คนไม่เติมเลยรุ่นใหญ่
โอ้ โห
แต่ปาเลยนะ
เอางี้ป่ะ
ตุ๊กตาอะไรคะ
แฝงถูกแฝงถูกแฝงถูกกับเมียกูถ้าเกิดเมียกูแพ้กูกินถ้ามึงชนะ
มา ห้าสี่สิบห้าไหม
ไม่เอาไปถูกง่ายๆเลยเป้าเดียว
ห้าสี่สิบห้าพี่แสงก็แพ้
กินกินสามครั้งสามครั้ง
ได้
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
เอ้
อ้าวโดนก่อน
ย
โอเคนี่เดียว
หนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสาม ไปหนึ่งสองสาม
เอาแล
อ้าวอีกครั้งหนึ่งหมดแก้วแล้วเอ้ยไม่ได้แล้วต้องไปครึ่งหนึ่งแล้วเออ
้ ว แต่ครั้งนี้หมดแล้วนะ
ครั้งหนึ่งหมดแก้วแล้วเป่ายิงชุบ
ไปแล้
หมดแก้วหมดแก้ว
ว
เอ้ย เอ้ยหม หมดเหลือเงาเหลือเงา ไอ้ตีมึงใส่น้ำแข็งให้พี่แสงเลย
เฮ้
เอ้
ย
ย
ใช่ไหมลูกใช่ไหมเอามาเอามาเอาเอาอีกทีไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอ้ยนั้นรับตานั้นรับตา
ใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยเหล้ามันจะได้น้อยๆเออ โอ
เอาห้มดแล้ว
ยอ่า ใส่ใส่ไปใส่ไป
เออ
นี่ไงโซดาเนี่ย
โซดาโซดานะโซดา
ว่าจบจบปุ๊บนะไอ้แสงกลับบ้านไม่ถูก
เออ
มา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 
ไปสนามกอล์ฟเลยตอนนี้
เอามา เป่ายิง
ไอ้แท็กซี่ไปสนามกอล์ฟเลยนะ
ถ้าถึงห้าได้ไหม
สนามกอล์ฟไม่กลัวนะกลัว
ไม่ อ่าได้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 เนาะ
กลัวโดนปล้นอ่ะ
ตาเดียวจ่อเลยนะ
จ้า
อ่าให้มึงก่อน
ไม่เคยไปอยู่โรงพักด้วยนะ
ซุน
อ้าวแดกอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยเลยอ่ะ
อะไรอะไร อ่ะกินด้วยกันนะอ่า
โอ้
ยังยังจะห้าว
โอ้ย
มีฝาด้วย
ตามเมียมึงก่อนตามเมียมึงก่อน
ห้า
เอาโดนเลย
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอ่าต่อต่อตาแสงตาแสง
ยังงงอยู่ยังงงอยู่เฮ้ยทำไมเร็วจัง
ซุน
เออ
เนปจูน
เนปจูนตอนนี้เนปจูนก็ช้านะ
ก็พอ
โอ้ โอ้
สิบ
ยี่สิบ
ห้า
สุด
สิบ
ยี่สิบ เอ
สิบห้า
สุด
เอ้ย
ไอ้บายลายอ่ะ
อันนี้ แสงอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ยังไงจะมีเงื่อนไขยังไงวะ
อันนี้เหมือนแบบเหมือนแกล้งแพ้เลยแบบแบบ
เหยียบตีกันหรือเปล่าเหยียบตีกันหรือเปล่าเนี่ย
แบบเหมือนเหมือนให้กูแดกให้กูแดก
It's my life
มันดูแบบกูเปล่ากล้าเปล่า
ได้เลยศาสตร์ก็ที่ไหน
เอ อเออดีเจเพชรจ้าก่อน
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เจอกันมา
เออ เอออยากจะนึกสภาพ
พอ
ไม่อยากจะนึกสภาพ บีถ้ามีนาฬิกาอยู่ในข้อมือพี่แสงตอนนี้สักร้อยแปดสิบได้หัวใจอะ
ขอโซราหน่อยโซรา มึงเตรียมตัวตุยได้เลยมึงกูบอกมึงให้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอะไรยูยูไหวป่ะ
ตากูก่อนเพราะ
จ้าจ้าจ้า
เมื่อกี้กูแพ้
กีตาร์กีตาร์ไอ้ไง
ตาเดียวเดี๋ยวตาเดียว
เออ
ตาเดียวนะตาเดียวนะ
นะ
สิบ
พี่โน่อยาก
ยี่สิบอ้า
เฮ้ยมีหมวกมา เจ๊
นี่สภาพคนกินอยู่นี่
โอเค แค่ครั้งแรกยังเหลืออีกเหลือเหลืออีกสองครั้ง ไอสัตว์หมา ไอสัตว์หมา
อะไรกันขึ้นอ่ะ
เฮ้ยกระจอกปะวะ
เอากลับบ้านได้ไม่เป็นไร
ถ้าแสงชนะไอ้เพชรได้สามครั้งนี้ไม่ธรรมดา
มึงชนะอยู่แล้ว
จะไม่เอาแล้ว
ไม่อยากทำร้ายเพื่อน รักเพื่อนที่สุด
ในสายตาผมผมเรียกว่าทางตัน
อ่ายังไง อนุ
ทางตันแปลว่าอะไรรู้ไหม
อนุทิน อนุทิน
ไม่มีทางมา
กินยังกินยังไงกินยัง
กินแล้วสิเฮียสามครั้งหมดไง
It's my life
ไป My turn
จ้า
สิบไป
อ๋อเรา
เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งหมดแล้วนะ
อ่า สด
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งดิ
อ่า สิบห้าอ่า
โอ้โห มาเกมไม่เป็นไรเกมเร็วเร็วเร็ว
เออกินกินแล้วกินแล้ว
ไม่ไม่ไม่อย่ากินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เรื่องเรื่องละกันนะ
คนลำบากไปหมด
ไอ้ยังไง
เกมเร็วไงศูนย์ศูนย์อ่ะอ่า
เดี๋ยวแล้ว
เมื่อกี้
ยี่สิบ
แล้ว
สิบห้า
ศูนย์
สิบ
ยี่สิบ
สิบ อ่ะ
เสือกไปกลางอย่างเงี้ย
หมดแล้วต้องหมดแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ
พอไหม
เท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 
มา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  เอฟ ซี โอเค
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
นั่งต่อ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ให้ลงข้างล่าง
อ๋ออ๋ออะไรอะไรไม่เข้าใจ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ให้ใหญ่ต่ออยู่ข้างล่างแค่นั้นเอง
อ๋อ
คนวางข้างล่างต่อ
เอาดิแต่เหล้าหมดแล้วเดี๋ยวเรียกลูกน้องไปซื้อที่เซเว่นไหวเปล่า
ขายเหรอ
อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่าต่อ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 
ช่วยไม่ขายมั้ง
นึกก่อน
ยี่สิบ แล้ว
เอานะ
ทางบ้านมีเรื่องนะ
สิบ
หลังบ้าน
ศูนย์
สิบ
โดน
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยี่สิบ โดนมาแล้ว
โดนอีก
สิบ
สิบอีก
ศูนย์
สิบ
โดนอีก
ร้อยไปเลยไปเลยม้วนม้วนม้วนนี้ม้วนนี้เออ เฮ้ยเติมก่อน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 โอ้ยไม่ได้แล้ว
สบายสบายมา
โอ้ใช่ไหม
หมดแล้ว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 บอกเขาหมดแล้วเออ
แล้วแล้วแล้ว
นี่คือจบแล้วใช่ไหมหรือไง
ไม่ไม่ถ้าอยากจะกินเบียร์กินอะไรต่อก็ข้างล่างได้
จ่ายแต่
มามามา
ได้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 
พอแล้วก็
พวกเราอะได้อยู่แล้วแต่แสงไม่น่าไหวแล้ว เฮ้ยอยู่ดีคนดูแม่งเพิ่มขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย
ก็กูไงล่ะ
ต่อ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 
ศูนย์
สรุปใครนำใครชนะ
สิบห้าเรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อย
สี่ตาติดไอ้เหี้ย
เอ้ย
แมงซีดแมงซีดโอ้ยแมงซีดแมงซีด
มามามาแก้วอยู่ไหน
แก้วอยู่นี่เต็มเต็มเลย
อย่าไปถามเลย
สิบห้า โดนไปสาดเด็ดแม่
เสมอมากอ่ะ เสมอมากอ่ะ
ใช่ใช่ลงมาข้างล่างเลย
จ้า
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เฮ้
ไอ้เคไอ้เค
เฮ้ดีว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เคมึงไล่ใครลงไปข้างล่างนะมึงมึงมานี่ดิ มึงเรียกใครลงไปข้างล่าง ไอ้เค
เร็วเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงกำลังจะมึงจะเขากำลังจะไล่ใครลงไปข้างล่าง
บ้าบอเลย เขาเขาปิดแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วเองเองกำลังขึ้นมาไล่คนเหรอ
บ้าบอเว้ย พี่ไปต่อ
ไอ้สวัสดีค่ะ
ไปลง
อ๋อเขาให้เราขึ้นมาช่วยไล่เหรอ
ใช่แล้วเป็นไงพี่
อ๋อ
ครับผมเป็นไงบ้าง
เขาไม่อะไร
ไม่ตะกี้จะขึ้นมาเขาบอกว่าข้างบนปิดแล้วให้อยู่ข้างล่าง
เอาไปไปข้างล่าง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 
เขาไล่พี่แล้วล่ะ
นี่เจ้าของ ฟาร์มจระเข้
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
แล้วเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของฟาร์มจระเข้แล้วเขาก็ชื่อไอ้เข้ ไปพวกเรา
เคยเจอกัน
เขาฟังเลยเนี่ย ตลก เดี๋ยวเขาแนะนำให้พี่เคน่ารัก เดี๋ยวเขาเขาจะให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คบิลมวนนี้ก่อนแล้วมาเก็บให้พี่นะ
คุณเจสวัสดีค่ะ
พี่แค่ขึ้นไปใช่ไหม
Happy birthday girl มาเมื่อกี้พี่กำลังกินแล้วมันเพลินๆไอ้เคเดินไปเฮ้ยหมดเวลาแล้วกูลงมา ใครเนี่ยกูว่าหันไปเฮียใครมาไล่กูวะ เอ้าไอ้เคเห็นปุ๊บเอ้าเฮีย
ไม่ใช่
จอยโต๊ะจอยโต๊ะจอยโต๊ะ
แล้ว ไม่ตอนแรกคิดว่าไก่แพ้ขึ้นไปแล้ว
ไอ ไอเราก็นั่งตั้งแต่สองทุ่มอยู่ในใครมาไล่
มึงเถอะมาเนี่ย มึงเถอะมาเนี่ย อะไรตีอ่ะ
ตีอยู่ที่เดิม
อ๋อโอเคมา
ที่เดิม
มามา
ยาวแล้วโต๊ะเดิม
เจียงกันอยู่
เหมือนเดิม
นั่นนั่น
พี่เพชรนั่งนี่ดีกว่าพี่เพชรนั่งนี่ดีกว่า
แล้วไม่
เอาของนั่งนี่
ไปกินไหนกันมาก่อน
เอาของนะ
นี่ยาวยาว เราไปอะไรมาไป
ดูสภาพก่อน
เฮ้ยเราไปอะไรมา
ไปนี่ครับไป ไม่ดูสภาพก่อนจะไปไหน
พาซ่าพาซ่า
มึงดูสภาพขาสั้น ไอ้เหี้ยจะไปไหน
ตอนนี้ตอนนี้ข้างล่างคึกโครมมากนะครับคึกโครมคึกโครม
อันนี้ก็สีพี่เท่เลย
คึกโครมมาก
เฮ้ยเก็บเงินป่ะหรือไงเก็บเงินก่อนหรือเปล่ายัง ยังไม่
ไปยื่นตำรวจว่าเฮ้ยผมผมขอยัดสองหมื่นได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้
ติดคุกเหมือนเดิม ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
สั่งกับข้าวอย่างเขารอกันอยู่
แล้ว ผมพ่อสั่งแล้วผมรอบสองเฮ้ยผมรอบสองผมที่เสื้อสอง
พาซ่าที่ชื่อร้านอะไรเหรอเรคคอร์ดเออเรคคอร์ดเรคคอร์ดเรคคอร์ด
เรคเรคเรคคอร์ด
ใช่ครับก็ดีนะแต่ว่า
ร้านรุ่นน้องร้านรุ่นน้องมันเล็กใช่ไหมมันเล็ก
ข้างล่างคนเยอะใช่
แต่ว่าก็
ไม่มีลง
และขอเรามามองที่นี่
ได้ได้อาจจะบอก
ไม่ไม่มันมีคนเมาเสื้อส้ม เสื้อส้มเสื้อส้มเมา